วงการการเมืองไม่มีมิตรแท้ฮุนเซนแบล็กเมล์หวังผลประโยชน์ ชาวสิงคโปร์จับตาดูไม่ห่าง ช่วงนี้มีประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตสิงคโปร์เขาให้ความสนใจกันมากเลยนะครับ ก็คือกรณีที่สมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อในประเทศตัวเอง แล้วดันไปพาดพิงถึงคุณทักษิณชินวัตรอดีตผู้นำของไทยเรานี่แหละครับ ที่หนักไปกว่านั้นคือเขาบอกว่ามีข้อมูลลับอยู่ในมือนะ และถ้าสถานการณ์มันบีบบังคับเมื่อไหร่ก็อาจจะเอาออกมาเปิดเผยได้เลยทีเดียว
ฟังดูเหมือนเป็นการข่มขู่กันเลยนะคะ ถ้าพูดแบบนี้ แล้วชาวสิงคโปร์เขาว่ายังไงกันบ้างคะ
ใช่ครับ ในสายตาของชาวสิงคโปร์เขาก็มองแบบนั้นเลยนะ คือแหล่งข่าวบอกว่า ถึงแม้ว่าฮุนเซนจะมองว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่าในเรื่องนี้ แต่กลายเป็นว่าภาพลักษณ์ของตัวเองเนี่ยมันป่นปี้ไม่เหลือชิ้นดีเลยครับ โดยเฉพาะในสายตาของชาวเน็ตสิงคโปร์ที่สื่อบานเขาก็ติดตามเรื่องข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาอย่างใกล้ชิดมาตลอด ซึ่งการกระทำแบบนี้ชาวสิงคโปร์เขามองว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และบางคนถึงกับประณามเลยว่าเป็นการซ่อนบ่อนทำลายอาเซียน
แสดงว่าการกระทำของฮุนเซนครั้งนี้เนี่ยทำให้ชาวสิงคโปร์เขาไม่พอใจอย่างแรงเลยใช่ไหมคะ ถึงขั้นใช้คำรุนแรงเลยไหมคะ
ไม่พอใจมากครับ ถึงขั้นที่บางคนเนี่ยใช้คำว่าน่ารังเกียจ หรือหนักกว่านั้นก็คือน่าขยะแขยงเลยทีเดียว คือเขามองว่าคนที่เป็นผู้นำเนี่ยแต่มาใช้วิธีแบล็กเมลคนอื่นแบบนี้ มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เอาซะเลยและที่สำคัญคือชาวสิงคโปร์บางคนถึงกับเสนอว่าอาเซียนเนี่ยควรจะขับกัมพูชาออกไปจากภูมิภาคได้แล้วด้วยซ้ำไปครับ
โอ้โห ถึงขั้นขับออกเลยเหรอคะ แสดงว่าเขามองว่าเรื่องนี้มันส่งผลกระทบต่อภาพรวมของอาเซียนด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ แล้วทำไมถึงคิดกันไปถึงขนาดนั้นล่ะคะ
ใช่ครับ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ฉันรู้ความลับของคุณ ฉันไม่ลังเลที่จะแชร์ให้โลกรู้ ถ้าหากว่าคุณไม่ให้สิ่งที่ฉันต้องการ นี่คือพฤติกรรมของชาวกัมพูชางั้นหรือ ไม่มีใครเคารพคนเลวๆหรอกนะฮุนเซนคนนี้คอยแทงหลังคนอื่นเสมอ และยังกล้าพูดเรื่องไร้สาระอีก ไม่มีใครอยากให้คนแบบนี้ประสบความสำเร็จ มีแต่คนที่มีความคิดคับแคบเท่านั้นที่คิดว่าฮุนเซนฉลาด ชาวกัมพูชาต้องพบกับหน้ากับผู้นำแบบนี้ นี่สะท้อนชัดเจนเลยว่าชาวสิงคโปร์เขารู้สึกยังไงกับการกระทำของฮุนเซน ที่มองว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ขาดความน่าเชื่อถือ และไม่เป็นที่น่ายกย่องเลยครับ
ฟังดูแล้วชาวสิงคโปร์เขาไม่เชื่อถือในตัวฮุนเซนเลยนะคะ แล้วที่บอกว่าควรขับกัมพูชาออกจากอาเซียนเนี่ย มีประเด็นอื่นอีกไหมคะ ที่สนับสนุนความคิดนี้
มีครับ มีความคิดเห็นที่ย้อนกลับไปถึงอดีตเลยนะว่า อดีตเอกอัครราชทูตสิงคโปร์เคยเสนอให้ขับไล่กัมพูชาออกจากอาเซียน เนื่องจากกัมพูชาเป็นตัวแทนของจีน ในการสร้างความวุ่นวายในอาเซียน ฉันคิดว่าเราควรหารือเรื่องนี้กันอีกครั้ง อาเซียนไม่สามารถสงบสุขได้ถ้าหากว่ามีผู้นำอย่างฮุนเซนอยู่ในกลุ่ม นี่แสดงให้เห็นว่าประเด็นเรื่องกัมพูชาในอาเซียนเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ และความกังวลเรื่องการเป็นตัวแทนของชาติมหาอำนาจ ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้บางคนมองว่าการมีผู้นำอย่างฮุนเซนอยู่ในกลุ่ม มันสร้างความไม่สงบให้กับภูมิภาคครับ
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการข่มขู่คุณทักษิณอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของบทบาทที่กัมพูชามีในอาเซียนด้วยใช่ไหมคะ แล้วสถานการณ์แบบนี้มันส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเราอย่างไงบ้างในมุมมองของชาวสิงคโปร์ค่ะ
มีคนมองว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยจะเข้าทางฝ่ายค้านของไทย และกลุ่มที่ต่อต้านคุณทักษิณ และอาจจะนำไปสู่การลงมติไม่ไว้วางใจ หรือการรัฐประหารได้อีกครั้ง ซึ่งเขามองว่านี่เป็นบทเรียนให้กับผู้นำอาเซียนเลยนะว่า อย่าไว้ใจกัมพูชา คือเขาไม่ได้มองว่าเป็นแค่ปัญหาของกัมพูชาหรือฮุนเซนคนเดียวนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ผู้นำประเทศอื่นๆในอาเซียนต้องระวัง และอาจจะกระทบถึงเสถียรภาพทางการเมืองในประเทศอื่น ๆ ด้วยครับ
ฟังดูน่าเป็นห่วงเลยนะคะ แล้วมีมุมมองที่มองว่าไทยกับกัมพูชาจะทำสงครามกันเลยไหมคะ หรือว่ามองว่านี่เป็นแค่เกมการเมือง
ก็มีคนมองว่าประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยนี่อยากจะทำสงครามกันจริง ๆ นะ ฉันคิดอย่างนั้นนะ ผู้นำของกัมพูชาและ IO กำลังยั่วยุฝ่ายตรงข้ามอยู่ทุกวัน คือเขามองว่าการกระทำของผู้นำกัมพูชาเนี่ยมันเหมือนกับการยั่วยุฝ่ายตรงข้ามอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ แต่ในมุมนึงก็มีการพูดถึงสถานะของฮุนเซนเองนะครับ ว่าในแวดวงการทูตมีระเบียบปฏิบัติว่า ทัศนคติและคำบอกเล่าของฮุนเซนจะไม่ถือว่าเป็นของกัมพูชา เพราะว่าเซนพ้นจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการตามทฤษฎีนะ และไม่ได้ดำรงตำแหน่งในรัฐบาลใด ๆ ทั้งสิ้น โดยพื้นฐานแล้วเขาสามารถพูดสิ่งที่เขาต้องการได้
อ๋อ แสดงว่าในทางทฤษฎีสิ่งที่ฮุนเซนพูดเนี่ยไม่ได้ผูกมัดรัฐบาลกัมพูชาชุดปัจจุบันอย่างเป็นทางการใช่ไหมคะ แล้วมุมมองที่มีต่อการบริหารประเทศของฮุนเซนล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ฮุนเซนนะว่าแม้จะครองอำนาจมา 40 ปีแล้ว แต่ว่าประเทศก็ยังคงล้าหลังอยู่ สิงคโปร์โชคดีมากที่มีผู้นำที่ดี คือเขาเปรียบเทียบกับประเทศตัวเองที่มองว่ามีผู้นำที่ดีทำให้ประเทศพัฒนาไปข้างหน้าได้ แต่กัมพูชาภายใต้การนำของฮุนเซนมาอย่างยาวนานถึง 4 ทศวรรษ กลับยังคงอยู่ในสภาพที่ล้าหลัง นี่ก็เป็นการสะท้อนถึงมุมมองของชาวสิงคโปร์ที่มีต่อประสิทธิภาพในการบริหารประเทศของฮุนเซนครับ
ดูเหมือนว่าชาวสิงคโปร์เขาจะมีความเห็นอกเห็นใจคนกัมพูชาด้วยที่ต้องมีผู้นำแบบนี้ แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะที่ทำให้ภาพลักษณ์ของฮุนเซนแย่ลงไปอีกในสายตาของพวกเขา
มีครับ มีคอมเมนต์ที่ได้บอกว่านี่คือลักษณะอันน่าเกลียดชังที่แท้จริงของฮุนเซน มันปรากฏชัดด้วยตัวของเอง ประเทศที่มีแต่การฟอกเงิน คือเขามองว่าพฤติกรรมที่แสดงออกมาเนี่ยมันเผยธาตุแท้ของฮุนเซนเองเลยว่าเป็นคนน่ารังเกียจ และยังเชื่อมโยงกับภาพลักษณ์ของกัมพูชาว่าเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินด้วย นอกจากนี้ยังมีข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของศาลโลกหรือ ICJ ด้วยนะครับ
เรื่องศาลโลกเกี่ยวอะไรกับการฟอกเงินคะ ดูเหมือนจะเป็นคนละประเด็นกันเลย
ใช่ครับ มีคนคอมเมนต์ด้วยความไม่เข้าใจเลยว่าทำไมจากข้อพิพาทเรื่องดินแดน ถึงได้กลายเป็นเรื่องฟอกเงิน เรื่องการดูหมิ่นคนอื่น และลามไปถึงการข่มขู่คนอื่นได้ หรือว่าเขาไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว หรือว่าชายชราคนนี้ชอบทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นอีก คือเขามองว่ามันดูแปลกๆที่เรื่องมันบานปลายไปได้ขนาดนั้น จากเรื่องพื้นที่พิพาทไปสู่เรื่องส่วนตัวการข่มขู่แล้วก็การฟอกเงิน ดูเหมือนว่าเหตุผลเบื้องหลังมันซับซ้อนกว่าที่เห็นเยอะเลยครับ
แสดงว่ามันมีความรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันไม่โปร่งใส แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ แล้วมีคนมองว่าเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องรากชาติมากน้อยแค่ไหน
มีคนให้ความเห็นว่าเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวสามารถกำหนดทิศทางการเมืองของประเทศได้ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ แต่มันมีผลกระทบอย่างแท้จริง คือเขากำลังชี้ให้เห็นว่าการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเรื่องของรัฐต่อรัฐเพียงอย่างเดียว แต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวของผู้นำหรือบุคคลสำคัญก็มีผลอย่างมากในการกำหนดทิศทาง และเรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยครับ
เหมือนกับว่าผลประโยชน์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ แล้วในแง่ของการแทงข้างหลังล่ะ ชาวสิงคโปร์เขามองเรื่องนี้ยังไง
มีคนคอมเมนต์ว่าเมื่อผลประโยชน์ไม่ตรงกัน แทงข้างหลังก็เป็นเรื่องปกติ แฉกันไปแฉกันมาไม่มีใครเขาสนใจหรอก คือเขามองว่าในโลกของการเมืองเนี่ยการแทงข้างหลังหรือการหักหลังกันมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายไม่ตรงกันครับ
เหมือนกับว่าเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองที่ค่อนข้างอันตรายเลยใช่ไหมคะ แล้วมีใครอธิบายกลยุทธ์ของฮุนเซนในครั้งนี้บ้างไหมคะ
มีคนอธิบายไว้ค่อนข้างยาวและน่าสนใจเลยครับ เขาบอกว่าจิ้งจอกตัวนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่ง การคันโชคอย่างโจ่งแจ้งของมันแสดงให้เห็นว่าเจตนาแอบแฝงของมันถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่ทักษิณพ่ายแพ้แล้ว และในฐานะผู้ให้ความช่วยเหลือ มันรวบรวมข้อมูลที่สามารถนำมาใช้ต่อต้านอีกฝ่ายได้ภายหลัง คือเขามองว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นเหมือนจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ที่มีเจตนาแอบแฝงมาตั้งแต่แรกแล้ว และใช้โอกาสที่เคยเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือ เพื่อรวบรวมข้อมูลลับไว้ใช้ในภายหลัง
แสดงว่านี่ไม่ใช่การกระทำแบบบุบปับแต่เป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างนั้นหรือคะ แล้วคุณทักษิณถูกมองว่าตกอยู่ในสถานการณ์แบบไหน
ใช่ครับ เขาบอกว่านี่ก็แสดงให้เห็นว่าทักษิณหลบในรังงูโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นการสนทนาที่บันทึกไว้กับแพทองธารจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่คิดไว้อย่างรอบคอบและเป็นอันตราย คือเขามองว่าทักษิณอาจจะไม่ได้รู้ตัวเลยว่าตัวเองกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยง เหมือนเข้าไปอยู่ในรังงู และการที่ฮุนเซนนำเรื่องการสนทนากับคุณแพทองธารมาพูดถึงเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่ถูกคิดมาดีแล้วและอันตรายมาก
ฟังดูแล้วก็น่าเป็นห่วงแทนเลยนะคะ แล้วถ้าไทยไม่เล่นตามเกมของฮุนเซนล่ะ ผลจะเป็นยังไง
นักวิเคราะห์คนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าหากว่าไทยไม่พยายามเล่นในเกมของฮุนเซนแผนการของฮุนเซนก็คงล้มเหลว คือเขามองว่ากุญแจสำคัญอยู่ที่ฝ่ายไทยเองว่าจะเลือกรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงถ้าไม่หลงเข้าไปเล่นตามเกมที่ฮุนเซนวางไว้ แผนการของฮุนเซนก็ไม่สำเร็จ และเขายังสรุปด้วยนะว่าผู้นำอาเซียนทุกคนคงไม่ใช้การทูตอย่างไม่เป็นทางการกับกัมพูชาอีกต่อไป โดยเฉพาะกับฮุนเซนและพรรคเพื่อนของเขา ยกเว้นว่าพวกเขาจะออกไปจากวงการการเมือง นี่ก็เป็นคำเตือนสำคัญให้กับผู้นำอื่นๆในอาเซียนเลยนะครับ
แสดงว่าความน่าเชื่อถือของฮุนเซนในสายตา ผู้นำอาเซียนก็จะลดลงไปด้วยใช่ไหมคะ แล้วมุมมองจากฝั่งไทยล่ะฮุนเซนเขาคาดหวังว่าไทยจะรู้สึกอับอายไหม
มีคนคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ว่าไอ้นี่มันคาดหวังว่าครอบครัวชินวัตรจะตกอยู่ใน สภาพที่อับอาย แต่ว่าการแท้งข้างหลังก็เป็นเรื่องตลกสินี่ เราสนุกกับเรื่องวุ่นวายนี้มาก เอาล่ะ ปล่อยให้ครอบครัวทั้งสองเป็นลากไส้กันเองเถอะ คือเขามองว่าคุณเซนอาจจะคิดว่าการเปิดเผยข้อมูลหรือว่าการแยกเมลแบบนี้ จะทำให้ฝ่ายไทยอับอาย แต่กลายเป็นว่าคนไทยก็กลับมองว่ามันเรื่องตลก และไม่รู้สึกอะไรเลย แถมยังบอกให้ทั้งสองครอบครัวไปจัดการกันเองด้วยซ้ำไป
แสดงว่าคนไทยเองก็ไม่ได้รู้สึกอับอายอย่างที่ฮุนเซนคาดหวังใช่ไหมคะ แล้วมีใครตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของคำพูดฮุนเซนบ้างไหมคะ
มีคนคอมเมนต์ว่าไอ้นี่มันคาดหวังว่าครอบครัวชินวัตรจะเชื่อถึงมันเหรอ เราจะเชื่อสิ่งที่เขาพูดได้เหรอ ในเมื่อคำพูดของเขามันไม่มีน้ำหนักเลย คือเขาตั้งคำถามถึงอำนาจในการต่อรองและความน่าเชื่อถือของคำพูดของฮุนเซนครับ มองว่าสิ่งที่ฮุนเซนพูดเหลืองมันไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้ใครเชื่อ หรือปฏิบัติตามได้จริง ๆ และยังมีการตอกย้ำด้วยว่า ไม่มีคำว่ามิตรแท้และศัตรูถาวรในวงการเรื่อง แล้วใครจะสนในเมื่อคนที่ฮุนเซนอ้างถึงก็ไม่ใช่นายกคนปัจจุบัน นี่คือสะท้อนมุมมองที่ว่าการเมืองมันพลิกผันได้ตลอด และสถานะที่ปัจจุบันก็สำคัญกว่าอดีต
แล้วทำไมฮุนเซนถึงต้องออกมาพูดอะไรแบบนี้ในตอนนี้คะ มีคนมองว่าเขามีผลประโยชน์อะไรที่เสียไปไหมคะ
มีคนวิเคราะห์ว่าฮุนเซนพยายามแทรกแซงการเมืองไทย เพราะว่ากำลังจะเสียผลประโยชน์จากนโยบายต่างๆ เช่น Complex Entertainment หรือว่าการกำจัดมิจฉาชีพ รวมถึงการจำกัดกัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้น นี่คือมุมมองที่ชี้ให้เห็นถึงแรงจูงใจเบื้องหลังการกระทำของฮุนเซนครับ คือเขามองว่าฮุนเซนอาจจะกำลังจะเสียผลประโยชน์จากนโยบายใหม่ๆของไทย ที่อาจจะส่งผลกระทบถึงธุรกิจหรือเครือข่ายของเขา อย่างเช่นเรื่องของบ่อนการพนัน หรือว่าการปราบปรามอาชญากรรม และการจำกัดเรื่องของกัญชา
แสดงว่าเบื้องหลังเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมคะ แล้วชาวสิงคโปร์เขายังมองฮุน